ครับผมสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับการนำสินค้าเครื่องมือช่างมารีวิวคุณสมบัติเบื้องต้นอีกครั้งนะครับผมก็ห่างหายกันไปหลายวันพอสมควรนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากสัมมนาเนาะก็เลยไม่ทำคลิปลงนะครับอ่าก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมสินค้าที่ผมนำมาวันนี้ก็จะเป็นอ่า เลื่อยจิ๊กซอว์ของ hyundai นะครับ ที่ผมนำสินค้า ตัวนี้มาเนี่ยก็บางทีเผื่อลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจสินค้าในรุ่นนี้เนาะแต่ว่าบางทีลูกค้าก็อาจจะดูคร่าวๆได้ดูคุณสมบัติคร่าวๆได้ว่าเวลาที่เราไปเลือกซื้อเครื่องมือตัวนี้ เราจะต้องดูสเปคแบบไหนแบบไหนบ้างตัวไหนที่เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับผมในแต่ละรุ่นเนาะก็สเปคก็เราก็จะเปรียบเทียบกันตรงนี้นะครับผมครับก็อย่างที่บอกวันนี้ที่ผมนำ มารีวิวก็เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับตัวนี้เป็น ของ hyundai รุ่น HD สามศูนย์แปด นะครับผมทีนี้ก็ตามหลักเลยก็เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ครับผมตัวนี้โมเดลก็ยังบอกเนาะว่าเป็น HD สามศูนย์แปด นะครับผม rate โวลต์ก็คือกำลังไฟที่ใช้เนี่ยก็เป็นไฟบ้านทั่วไปนะครับเนาะ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบอยู่แล้วไฟกระแสไฟบ้านนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์ของตัวเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เลยนะครับผมรอบเนี่ยรอบของตัวเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน รอบนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน รอบสูงสุดก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย รอบนะครับผมการตัดเนี่ยเขาก็จะบอกมาเนาะว่าเราสามารถตัดไม้เนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยสิบมิลเลยก็อยู่ประมาณสักสิบเอ็ดเซนนะครับผมหรือว่าจะไปตัดอลูมิเนียมอลูมิเนียมครับก็ได้ถึงยี่สิบห้ามิลเนาะตัวนี้ยี่สิบห้ามิลก็ตัดได้หนาถึงสองเซนครึ่งเลยนะครับตัวนี้ แต่แม้แต่ว่า คุณพี่จะไปตัดเหล็กนะครับก็ได้เนาะหนึ่งเซนก็เหล็กก็สามารถตัดได้ถึงหนาหนึ่งเซนเลยครับหรือว่าสิบมิลเนาะตัวนี้ครับเดี๋ยวเราลองมาดู ตัวเครื่องคร่าวๆนะเดี๋ยวผมก็จะลองแกะมาดูนะว่าเครื่องตัวนี้สมบัติเป็นยังไงบ้าง ก็ใบรับประกันนะครับทั่วไปครับ ตัวนี้ก็จะมีที่วัดระยะมาให้เนาะว่าเราจะตัดกว้างหนาประมาณไหนครับเราก็ลองใส่ได้ครับ ก็มีครับ ฉีกให้ดู ครับผม อย่างถ้าตัวเครื่องของ hyundai นี่ก็จะมีแถมใบมาให้นะครับตัดไม้หรือว่า ตัดเหล็กนะครับเนาะครับผมใบก็หาซื้อด้วยได้โดยทั่วไปนะครับสามารถใส่ได้กับรุ่นอื่นๆเนาะเนี่ยที่เป็นถ้าตามภาษาช่างก็จะเป็นเหมือนทรงดาบนะครับตัวนี้ รุ่นอื่นก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตัวด้ามวัดระยะมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อที่ฝุ่นออกมาเนาะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยครับของ hyundai เนี่ยครับถ้าดูดูที่ตัว body เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นในทั่วไปเนี่ยที่ขายตามห้างเนี่ยเนี่ย body ตัวของรุ่น HD สามศูนย์แปด เนี่ย body จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนะครับตัวนี้ ครับรูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับตัวนี้สามารถปรับเตะกินใบได้เนาะสามารถเนี่ยปรับได้หนึ่ง สอง สามระดับนะครับที่ยิ่งหนึ่งยิ่งระดับมากเท่าไหร่เนี่ยเวลาเตะกินเนื้อชิ้นงานเนี่ยยิ่งปรับเยอะก็สามารถกินเนื้อชิ้นงานได้ไวนะครับตัดได้ไวเนาะ หนึ่งสองสามปรับได้ครับผม ตัว body ก็สวยงามนะครับ ครับ มีการลื่นนะครับปรับรอบได้ ครับปรับรอบได้สูงสุดถ้า max นี่ก็หกระดับนะครับก็ถึงบอกได้ว่าได้ถึงว่าหกระดับเลยครับตัดหรือว่าเราจะตัดองศาเนี่ยที่แท่นเนี่ยสมมติว่า ตัดแบบนี้เนาะโดยทั่วไปก็ตัดลักษณะนี้แต่ถ้าเราจะปรับ อ่าให้มันตัดเอียงเนี่ยเหมือนองศาเนี่ยมันก็จะมีสเกลบอกนะว่าอยู่ที่สามสิบองศาสี่สิบห้าองศาเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองหมุนปรับให้ดูคร่าวๆเนาะ ครับ ก็แน่นนิดนึงครับนี่ก็จะหมุนให้ดูสดๆเลย ครับผม ครับลูกค้าเผื่อลูกค้าจะตัดองศานะครับเอียงด้านก็เอียงได้เอียงองศาได้เนาะเราจะเอา องศาที่ประมาณไหนนะครับตัวแท่น เราตัดเราเอียงได้เราจะเอาประมาณไหน ครับเอียงได้ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ครับเดี๋ยวผมดูขึ้นก่อน นี่ปรับได้ นะครับ ท่อเนาะตัวนี้